ยอมรับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยครับอยู่ผมเมื่อวันนี้ก็ อ่ะโอเค โปรไฟล์ ไม่โทรนี้ก็ได้ เดี๋ยวไป login เดี๋ยวอีก อันนี้ก็อยู่เกม Worms Zone dot io นะ ซึ่งในวันนี้ก็ มี map ใหม่ แต่ว่า ทำไมมันเป็นคริสต์มาสแบบนี้วะเนี่ย โอเค อันนี้คือห้องเสื้อผ้าของหนอน กับลูกตัว นี่สีแดง อ่ะกดไปที่การใช้งานเลย ขอ โอเค ขอลอง login login ก่อน เอ้ย ดูสิได้ไหม อืม นี่เอาหนึ่งนาทีแล้วด้วย โอเค มันต้อง มันต้องใส่รหัสเออะไรนู่นนี่นั่น ไม่เป็นไร อ่ะ ไป เวลาพอคูณสอง อืมกันนะ มาแล้ว มาถึงก็ได้กินแบบนี้ละ อะไรอ่ะ มันคืออะไร โอ้โห skin อย่างเทพตัวเมื่อกี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ อืม อืม เออเออ อีตัวนี้ คุณได้ฆ่าหนอน อ้าว โอเค ให้เขากินไป เราจะไม่ยุ่ง คืออะไรเนี่ย รูปจานดาวเทียม ติดต่อ คนอื่นเหรอ ไม่ใช่แล้ว อันนี้น้ำยาได้คูณห้า อืม หกเก้าหกห้าสิบร้อยสิบ อะไรก็ว่าไป ประมาณเก้าสิบ อืม คลาสสิกสุด โอเค มีเวลาอยู่ อันนี้คือ เออภารกิจจริงละ ดีใจ ดีใจ จะดีใจเร็วไปไหนเนี่ย อืม เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวกัน โอเค ตอนนี้สกอร์ก็ หมื่นหนึ่งแล้ว มันตั้งชื่อได้ไหมเนี่ย โอเค ผู้มีเหรียญ ไอ้นี้ก็ตามมาทำไมเนี่ย เอาเอาเอาดูมันวิ่งดูมันวิ่ง สงสัยจะฆ่าเราสิ ไอ้นี่ อยากมี ขอนะ โอ้อันนี้วิ่งไว เออมันหลบได้ มาดิมาดิเอ้ยอืม อ่ะ ค่ะค่ะเอ้ย เออโดนล้อมโดนล้อมเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยตาย โอ้โหมาเป็นก้างปลาเลย อืมมีคนล็อกอินได้หมดมีมีผมคนเดียวเนี่ย ไอ้ก้างปลานี่มันตามมา ตอนนี้ตัวเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้ว โอเค กินกินนานนี้แล้วจะมองเห็นได้ไกล ไอ้ก้างปลาเนี่ยมันต้องการจะฆ่าเราใช่ใช่ใจนั่น โอ้ยนั่น โอ้ย no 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 อ่าเรียบร้อย ไอ้นี่จะกินมากินของเราเหรอ นี่ไงโอเคตาย โอ้ ไม่น่าไปหาเรื่องกับมันเลย โฆษณาแบบนี้ผมน่า เออแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ไอ้ช่องที่มันไอ้ช่องที่ผมเจอแล้วมันไส้ก่อน เป็นช่องนี้เลย เนี่ยไอ้ช่องเนี้ย เป็นอีกช่องนึงที่หมั่นไส้มาก มัน นี่ ผมกดไม่ชอบเลยทุกคลิปเลยนะ บางคนก็มีก็มีคนกดไลค์มากผู้ติดตามหนึ่งคนพอๆกับผมเลย โอเค ว่างๆนะเดี๋ยวผมจะไปหาคนตาม โอเค อ่ะ ต่อ โอเค อืม ชื่อ โอเค มีตังค์อยู่แปดบาท อืม โอ้โห ไอ้นี่ขนาดนี้เลยเหรอ แพงเนี่ย อันนี้ อ่ะ ลองดู ได้แล้ว โอเค อู้ อ่ะได้สองร้อยเหรียญ โอเคก็ โอเคนี้ผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเค